โอเคทุกคนสวัสดีตอนนี้กับผมโปทุกคนซึ่งวันนี้เกี่ยวกับมาสู่เกม Among Us อีกแล้วทุกคนซึ่งตอนนี้ผมจะแต่งตัวในธีมฮาโลวีนบ้างดีกว่าทุกคนใน Roblox ผมก็รู้สึกว่าเริ่มเบื่อแล้วเบื่อมากๆด้วยโอเคดูในในสไตล์ของฟักทองน้อยพูดอุ้ยเอาเขาทำอะไรเนี่ย run เครื่องไปโอเคโอนถ่ายไฟล์เรียบร้อย เอาโอ้โหสีฟ้า กลางกระบาลเลย เฮ้ยนี่เป็น impostor เฮ้ยสุดยอดอ่ะถึงเวลาเนี่ยเอาเป็นสีม่วงเหรอเนี่ยอ่ะ เอากดทำตุ๋ยอะไรเนี่ยเอา กดไปทั่ว ใครยังไม่ได้ฆ่าอะไรเลยนี่มันกดไปทั่วซะแล้วไอ้ตูนี่ เคว คิว มึงกดอะไรอ่ะไอ้ขาวมึงกดอะไรเพื่อน เข้าใจหรือว่าเข้าใจว่ากดเล่นใช่ปะหรือหรือเขากดจริงจังวะ แต่เหมือนกดเล่นอ่ะเออไม่มีใครเป็น ใครเป็นก็ไม่รู้เรื่องผมไม่เจเฮ้ยไม่ใช่เจเจเจด้วยไม่ใช่ผม เจเจแม่งกดเองนะผมไม่เกี่ยวนะเจเจคนกดนะผมผมไม่ผิดนะ not imposter ด้วยอือหือผมจะวิ่งกดทำไมอ่ะ เอา what กูไม่ทันค่า ไอ ยู อี เหมือนกดเล่นนะโอ้โหไม่ทันอะไรเลยอ่ะใครฆ่าไปเรื่อง R X E โหวตซึ่งมันไม่ได้เป็นมันร้อนตัวที่จะกด ไปดีกว่าไปปั่นไฟแถวนี้แถวไหนวะตรงนี้ไอ้ที่ปั่นทำเครื่องเอ้า กดทำต้น อะไรครับกดทำไมอยากรู้จริงๆไม่มีใครเลยมึงกลัวมาครับเนี่ยงงครับงงงง ไอ้ อุตส่าห์ได้เป็น imposter แล้วคนมาเล่นอย่างเงี้ยแล้ว imposter เขาจะเล่นยังไงอะครับไม่เข้าใจครับ เออก็ทำไมเขาเล่นกันอย่างเงี้ยไม่รู้เรื่องเลยเห็นไหมเขาออกกันเต็มเลยเห็นไหมพ่อคุณอ่ะเออ รู้ตัวด้วยนะคุณไรอันนะครับคุณคุณคุณทำให้เขาทุกคนออกนะครับ เอาไม่โกรธหรอกพี่ พี่ มันเหรอ อ่าคน skip โหวตอ่ะมึงตาย มึงตาย คุณกำลังหาที่ตายฮะ อันนี้ imposter and skip นะครับทุกคน skip นะครับแล้วคนรู้ว่าเขาว่าใครเป็นนะครับ ผมไม่รู้ครับว่าใครเป็นครับแต่ผมชนะครับ ฆ่าแค่รอบเดียวนะครับ สามสองและหนึ่งผมชนะครับ Win victory imposter win เย้ อันนี้ไม่ได้เป็นทุกคนแต่มีอย่างหนึ่งที่โคตรเด่นเลย รู้ไหมคืออะไร speed ไงล่ะเฮ้ยอย่างเร็วอย่างชอบ speed นี่แหละไม่มีใครฆาตกรกูฆ่ากูไม่ทันหรอกนะฆาตกรอยากเห็นจริงๆว่ามันจะฆ่ายังไงถ้ามันแบบเจอความเร็วอย่างนี้เข้าไป ก็รู้อยู่ว่าคนมันเยอะแล้ว แล้วมันก็โหวตแต่แต่ละคนนั้นแล้วมันก็ช้ามากเลยไอ้นี่ใช่ปะ was not imposter อ้าวใครเป็นนะครับทีนี้ แต่ไม่ใช่ผมนะผมไม่ได้เป็น imposter โอ้มันมันก็เร็วไปใช่ไหม อาจจะ อืมผมมันเร็วไปนะบอกเลยเร็วจริงๆเร็วไปจริงๆเอา เดี๋ยวผมต้องทำอะไรเนี่ย โอ้ผมวิ่งเล่นดีกว่าไอ้ฆาตกรฆ่าผมไม่ละฆาตกรผมมาละเอ้ยเอ้ย ลงท่อลงท่อหน่อยลงท่อสักหนึ่งดอก เอาแล้ว เข้าไปแล้วตึงมีกันอยู่สองคน อ่าพับ อ่ะดูสิเขาว่าใครเอ้าไอ้ดำดูไอ้ดำดูไอ้ดำบวกเขาแล้ว เอ้าแล้วสรุปใครมันได้ อยากรู้ เอ้าไม่ได้อีกโอ้เดี๋ยวสุดท้ายสัตว์เป็นสุดท้ายใครส่งอะไรมาครับสวัสดีครับส่งอะไรมาเหรอครับ โอ้โหมีคนถามครับมีผู้หญิงส่ง messenger มาครับวิ่งดีรออะไรกลัวดำชิบเป่งเลยแน่โอ้ยกอชวิ่ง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 ปิดประตูปิดประตูวิ่ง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 หนีดำมีดำไอ้ดำเป็นไอ้ดำเป็นไอ้ดำเป็น ไอ้ดำเป็น ไม่ไหวแล้ว กด black black ไอ้เรียกเป็นไอ้ black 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 เชื่อผมเอา เดี๋ยว จบละ เอา เอาเดี๋ยว เอาตายแล้วเหรอ เฮนโกอัน พูดภาษาเอาชนะสรุปใครเป็นเอาคนเกสสำหรับคลิปการเล่น เอาบอกเอาของทีมนี้ใครอยากจะให้ผมเล่นอะไรก็บอกได้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับไปดูเพื่อนก่อนเพื่อนส่งอะไรมาครับสวัสดีครับ